ไปหากจิกันนะคะ ตอนนี้ก็จิไปซ่อนแล้ว อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เอ้า หาไม่เจอ เอ้ย ไปหลบไหนวะ ก็จิหาย ก็จิไปไหน ฮัลโหล ก็จิอยู่ในรถเหรอ <laughs> เจอแล้ว สำหรับใครที่อยากมีเพชรเยอะๆแล้วก็อยากมีของในเกมเยอะๆแบบนี้นะคะทุกคน เอิญแนะนำเว็บนี้เลยค่ะ เว็บ เอ็ม วี พี Zone นะคะทุกคน อันดับแรกเรากดไปที่เติมเงินก่อนนะคะ เลือก True Money Wallet นะคะ จากนั้นเติมไปที่เบอร์นี้เลยค่ะ แล้วก็เอาเลขอ้างอิงมากรอกตรงนี้นะคะ จากนั้นกดยืนยันทำรายการค่ะ นี่ดูดิทุกคนมีหลายอย่างมากเลย ตอนนี้เอิญก็จะเลือกอันที่สองนะคะ ไปสุ่มรางวัล FreeFire กันนะคะ มีหลายอย่างมาก มีท่าปากธงด้วยนะคะ อันนี้เออ เราก็จะไปสุ่มกันเลย นี่ไงเอิญได้เพชรทุกคน ไปดูรางวัลกันค่ะ เอาเลขตัวนี้นะคะ ไปเติมในเว็บเติมบัตร Garena นะคะ เอิญทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับลิงก์ของเว็บนะคะ โอเคทุกคน เอิญจะลอง เอิญจะลองหมุนไอตัวละครตัวนี้นะคะ เอิญอยากได้มัน โอเค ได้แล้วเหรอ โอเคทุกคนเมื่อเราสุ่มชุดได้แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปในโหมดฟรีสไตล์นะคะ เพื่อที่จะไปหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะ เข้าไปเลย สวัสดีเพื่อนๆ แฟนนอนแล้วมาสัตว์ <laughs> อะไรคือแฟนนอนแล้ว หันแน่ <laughs> เจ้าก็จิสนใจเราหน่อย ก็จิจะเล่นซ่อนหากับเรา <laughs> จ้าเอ๋
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> นี่ก็จีดีกว่าก็จีตาม ต้องไปหลบเราต้องไปหลบ ก็จิตจะมาตามไหมวะ เจ้ากจิตน้อยเจ้ากจิตน้อยไม่ตามมาเหรอ อ้าว เจ้ากจิตน้อยทำไมไม่ตามมาล่ะ เจ้า เจ้ากจิตน้อยตามมา หาแน่ไม่เจอหรอกหาอะไรไม่เจอหรอก เจ้ากจิตน้อยหาเราไม่เจอ เจอแล้ว เล่นซ่อนแอบกันเถอะ เล่นซ่อนแอบกัน เล่นซ่อนแอบกัน หลบอยู่ตรงนี้แหละจนกว่าก็จีจะตามมา อยากเล่นซ่อนแอบทำไมไม่มีใครมาหาเออเลยอ่ะ ไม่มีคนหา ไม่มีใครหาเลยอ่ะ ฮัลโหลเพื่อนไม่เล่นด้วยเลยเหรอ แก้วเลยอ้า มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเราต้องไปหาเราต้องไปหาเอ้ยเราต้องไปหาหลบเราต้องไปหาหลบ ต้องไปหาหลบหาแล้วไม่เจอหรอก หาแล้วไม่เจอหรอก เอ๊ะมันหาแล้วไม่เจอ เขาเสียใจอ่ะ เอ้ามาเสียใจอย่างนี้ตอนนี้วะ ก็จิหาเอิญไม่เจอ หาเจอได้ไงวะ มันโป้งแล้ว ตาเราหา โอเคเอิญจะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะให้ก็จีเอิญไปซ่อนให้ก็จีเอิญไปซ่อน <laughs> โอเคเอิญก็จะออกไปหาตอนนี้เลย ไปหากจิกันนะคะ ตอนนี้ก็จิไปซ่อนแล้ว อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เอ้า หาไม่เจอ ตรงนี้ไม่มีเลย ในโรงหนังหรือเปล่าวะ ไปดูดิ <laughs> เออเออไม่มี เอ้ย ไปหลบไหนวะ ไปหลบตรงไหนวะ <laughs> ไม่หาไม่เจออะ ฮะ อยู่ไหนไปไหนวะเฮ้ยไม่มี อะไรวะเนี่ย ไม่มี ก็จิหาย ก็จิไปไหนฮัลโหลก็จิอยู่ในรถเหรอ <laughs> เจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> มันสีบนรถเลย นี่นี่ <laughs> ตาตา เราหลบ เราซ่อน เราซ่อน ตาเราซ่อน <laughs> โอเค เอิญก็จะไปซ่อนนะคะตอนนี้ เจ้ากจิห้ามแอบดูนะกจิห้ามแอบดู ห้ามแอบดู ห้ามแอบดูนะ <laughs> อย่า โอเคเลยก็จะไปหลบนะทุกคนตอนนี้ เจ้ากจิกำลังหลบ เจ้ากจิกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น โอเค เออจะหลบตรงนี้นะคะ เออ เสื้อเอิญสีกลมกลืน เอ้ยมันอยู่ข้างบนนะมันหาเอิญไม่เจอทุกคนดูดี ทุกคนมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นอยู่นั่นมันอยู่นั่น กลมกลืนขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย ดูดิ มันหากันไม่เจอ น่าสงสารไปไหนแล้ววะไปไหนละ มันอยู่ไหนวะ มันหายน่าสงสารมาก วิ่งดุกดิกดุกดิกมาทางนี้แล้วก็หายเลยนึกว่าเห็นเอิญซะแล้วก็ยังไม่เห็นอีก <laughs> เฮ้ยโคตรกลมกลืนเลยวะดู เสื้อสีน้ำเงิน มันอยู่ไหนวะยังเจ้ากจิอยู่ไหน มาอย่างอ่ะ โอ้ยอันสองคนกะจีบกันบ่ทันได้แล้วอยู่ ก็จีกูเฮียละสู่ไปใส่ระบัดนี่ <laughs> ไปหาเอิญในรถเหรอ อาจจะไปหาเอิญในรถ <laughs> เฮ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ย <laughs> หาเจอแล้ว มันหาเออจนเจอว่ะ ไปแล้วไปแล้ว ตามมันตามมันหลบแล้วตามมันหลบแล้ว เฮ้ยกระจิเอ็นหามันเจอแน่นอนบอกเลย ไปเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เอิญก็จะ วิ่งไปหาไอ้กอจิ อยู่ไหนเอ่ย กอจิอยู่ไหนวะ กอจิไปไหน สวัสดีเจ้ากอจิน้อย เจ้ากอจิน้อยอยู่ไหนวะ <laughs> เจ้ากอจิน้อยอยู่ไหน จุกูจุกูไม่เจอ อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่หลังเนินหรือเปล่า เออ ก็จิไปไหนเอ่ย เจ้าก็จิ หาไม่เจอ มันก็ขึ้นสี่คนอยู่นะเว้ย มันหลบอยู่ไหนวะ ตัวมันยังกลมกลืนอยู่ เอ้ย มันหาไม่เจอ เจ้าน้องก๊อตจีอยู่ไหนเอ่ยไม่เจอนะ อยู่ในนี้เหรอ เฮ้ย หาไม่เห็นได้ไงวะเฮ้ย น้องก๊อตจิ อยู่นี่แน่ๆเลย เอ๊ะ เอ้า ไม่มี แล้วมันไปหลบอยู่ไหนวะ เอ้ย เอ้ย <laughs> เห็นแล้ว เฮ้ยหาไม่เจอสักทีดีดีตีเลย หาไม่เจอกว่าจะหาเจอ ไปหลบ โอเคตา ตาเอินหา เอ้า โอ้โห ก็จีอยู่ไหนวะ ตาเอินหลบนี่หว่าไม่ใช่ตาเอินหา เราลืมหลบ โอเคมันมานั่งอยู่ตรงนั้นนะทุกคน ก็จีน้อยนั่งอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็จะไปหลบนะคะทุกคนจะหลบอยู่ตรงนี้หลบตรงนี้ไม่เห็นอื่นหรอก <laughs> ฮ่า เจอก็จีไหนเอ่ยเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ เออไม่เห็นหลักไม่เห็นหลัก เออไม่เห็นเออหรอก มันไปหาเออในโรงหนังแล้วทุกคน เอ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเอาไม่เห็นเออจริงๆเหรอ อ่ะ เห็นจริงๆเหรอวะหรือว่าเห็นแล้วนะเนี่ย ยังไม่เห็นเหรอ หรือมันแกล้งไม่เห็นวะ คือมันหากันบนเนินเลยมันหากันไม่เจอ หาไม่เจอนั่นน่ะ ให้ทุกคนสงสารจังเลยอ่ะ หาไม่เจอทุกคน กระจิตอะไรไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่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  หาไม่เจอทุกคนดูดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอินฟันเนี่ยเอินฟันให้ก็จีนายได้ยินนะทุกคน หาไม่เจอ หรือมันยืนนิ่งยืนนิ่งหาไม่เจอ เราอยู่นี่เราอยู่นี่ เราไปนอนแล้วนะวาสั้น อยู่นี่ น่าสงสาร บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน เขาชื่ออะไรวะ เออ ไม่ได้แอดไว้เลย ไปแล้ว เอิญคิดว่า คิดว่าเอิญควรสุ่มต่อไหมวะคาบูกิ เอิญยังเหลืออะไรที่เอิญไม่ได้ เอ้ย เอิญเหลือรองเท้า เอิญรู้แล้วรองเท้าผู้หญิงคนนี้น่ะ เอิญไม่มีรองเท้าสีแดงคู่นี้นะคะทุกคน แต่ว่า เพชรเอิญเหลือน้อยนิดมากเลยตอนนี้ เอาไว้ทีหลังเนาะ เออ เดี๋ยวค่อยมาสุ่ม อาม่าก็มีช่องแล้วนะคะ พิมพ์เข้าไปว่า อาม่าเองฮับ แบบนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย